ภาพไม่ขึ้นมา โอ้ พูดอยู่ตั้งนานเดี๋ยว <chuckles> คนนี้คือ Bruce Lipton นะคะ คนนี้ มีดีกรีค้นพบสเต็มเซลล์ ดอกเตอร์ Bruce Lipton เนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังเรื่องมิติได้ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้โค้ชก็ไหนๆก็ไหนๆพูดเรื่องมิติตรงนี้เนาะ มิมี่เกือบขอเปรียบเทียบให้ฟังว่า ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงปลา แล้วมีปลาตู้ใหญ่ๆ ตู้หนึ่ง คุณก็จะเอาปลาหลายพันมาอยู่ในตู้นี้ คุณก็จะไปหาหินสวยๆ หาต้นไม้สวยๆ มาเลี้ยงตู้ปลา แล้วคุณก็อยากจะเลี้ยงไปแล้วปลาเนี่ย คุณไม่สามารถไปเปลี่ยน free will ของปลาได้ ปลามันผสมพันธุ์กัน มันเลือกคู่ มันจับคู่กันเอง แล้วมันก็รักกันเอง แล้วมันก็ออกลูก ออกลูก ออกลูก ออกลูกกันมา แต่เวลาที่เราดู โอ้โห มันเจริญเติบโตนะ เสร็จแล้วเราก็อยากจะ เฮ้ย เอาหินมาเพิ่มซิ อ่า พอเราเอาอะไรมา ปลามันก็จะคิดว่า โอ้ my god เฮ้ย แผ่นดินไหว จู่ๆก็มีสิ่งมหัศจรรย์ ฟ้าลงมาโปรดส่งอะไรมาให้ มันก็จะคิดว่า สวรรค์ส่งอะไรแปลกๆมาให้ อ่า น้ำสกปรกเราก็เปลี่ยนน้ำ เฮ้ย มันก็คิดว่ามีสึนามิ ทีเนี้ย ปลามันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหม มันก็คิดว่าในโลกของมันเนี่ยมีสึนามิเกิดขึ้น แต่หารู้ไหมว่ามีคุณ มีคนที่ควบคุมตู้ปลาอยู่ มันไม่รู้เลยค่ะ แต่เราไม่สามารถไปบอกว่าปลาต้องรักตัวนี้นะ ต้องเกลียดตัวนี้นะ ต้องทำอะไร ไม่ได้ ใช่ไหม มันเป็น free will ของปลา ทีเนี้ย นั่นก็คือมิติที่สามของปลา ปลามันอยู่ในมิตินั้น ปลาไม่รู้เลยว่ามีอีกมิติหนึ่งอยู่ มีคนดูแลอยู่ แล้วก็มีอีกตู้ปลาอีกตู้ที่สอง ตู้ที่สาม ตู้ที่สี่ มีอีกหลายมิติเลย เป็นคู่ขนานกัน เขาเรียกว่าเป็น parallel dimension คือนี่คือ ดอกเตอร์ Bruce Lipton เปรียบเทียบให้ฟัง ปลาก็มองไม่เห็น วันดีคืนดี เราก็ชะโงกหน้าไปดูปลา แล้วปรากฏว่า ปลาบางตัวมันก็บังเอิญมาเจอเรา เฮ้ย ฉันเห็น God ว่าวันนี้ God ลงมาโปรด ปลาตัวนี้ก็ไปบอกปลาตัวอื่น ไอ้ปลาตัวอื่นก็บอก เฮ้ย เธอบ้า crazy เธอจะเห็นได้ยังไง ปลาก็บอกว่าฉันเห็นจริงๆ มันก็บอกว่าตลกแล้ว ก็ไม่มีใครเชื่อปลาตัวนั้น นี่ไง ทีนี้วันดีคืนดี เราก็โผล่มาดูปลา บังเอิญมีอีกตัวหนึ่งมา มันก็เลยเจอ มันก็กลายเป็นอย่างนี้ นี่คือ ดอกเตอร์ Bruce Lipton อธิบายให้ฟังแบบนี้ ส่วนปลาไอ้พวกนี้
เปรียบเทียบได้ดีมากเลย
ใช่ไหม เออ ฟังดูแล้วแบบเก็ตเลยอะ ปลาพวกนี้มันก็ไม่รู้เลยนะว่ามีอีกมิติหนึ่งนะ มีตู้ปลาอีกตู้หนึ่งอยู่นะเป็นคนละเผ่าพันธุ์เลย
ค่ะ
ทีนี้วันดีคืนดีเราก็จับปลาบางตัวนะ ย้ายจากตู้ปลาตรงนั้นไปไว้ตู้นี้ดูซิ เพื่อที่อะไร เราก็ทดลอง ลองดูปลาตัวนี้ หรือเราย้ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ปลามันก็ไปเจอกลุ่มใหม่ เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวว่ะ
กลุ่มใหม่ก็สนุกสนุกใหม่อยู่ดีก็ลืมตู้ปลาเก่า
ใช่ฉันไปเจอมนุษย์ต่างดาวมาว่ะ เฮ้ย ฉันไปอีกดาวหนึ่งมา ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอาปลาตัวเดิม
<chuckles> สนุกต่ออีก
เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ <chuckles>
เหยี่ยวย้ายกลับมา ใช่ไหมมาบอกเพื่อนมันว่าเฮ้ยฉันไปอีกดาวดวงหนึ่งมานะ ปลามันก็บอกจะบ้าแล้วเป็นไปไม่ได้มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โหดรบรูซลิปตันเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้เห็นภาพพจน์ชัดเจนเลยแล้วลองเปรียบเทียบดูซิว่าเราถูกควบคุมแบบนั้นอยู่เราคือห้องทดลองเราคือฟาร์มของมนุษย์ต่างดาวกลุ่มหนึ่งอยู่ คุณเห็นภาพพจน์ไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม นี่โค้ชไม่ได้เอามาเอง
เราคือฟาร์ม
นะ